อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยมปีมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาธมัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปาธมัมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ จะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหังปติ การัญชลียันติวลังอายาจาตาสันติตาสัตตปลชกจาติกา เทเสปิธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
กุศล ธรรมา